กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ ก็ ชุดที่ 4 ครับ จะเรียกว่าเป็นชุดดีกว่าครับจะเรียกว่าเป็นคู่ครับเพราะว่าผมจะจัดสเต็ปครับสองชุดครับ นี่ครับก็กดสเต็ปไปเลยครับ ก็เอาคู่ที่ผม ดูมาตั้งแต่ที่แล้วครับ เดี๋ยวรอราคาขึ้นมาแป๊บหนึ่งครับ อ่ะโอเคครับ สเต็ปก็มาแล้วครับ ก็ผมจะเล่น 3 คู่ที่ผมแทงไปนะบอลชุด ที่เดี่ยวไป 3 ตัวครับ ก็จะมีบาร์ซ่า มีอาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ครับ แต่ผม เล่นค้างไว้แล้วนะ ไปทดลองก่อนครับ ช่วงที่หายไปนี่ครับ ก็เพิ่มอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้าครับ ใครตามได้ก็ตามนะครับอาร์เซนอลอินเตอร์มิลานเลสเตอร์ซิตี้เบนฟิก้าแล้วก็บาร์เซโลนาครับ 5 ตัวครับ พรุ่งนี้ก็ถ้าใครตามก็ไปสำนักงานเขตพร้อมกันครับ ไปแจ้งเกิด อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่น 3 ตัวนะ ที่เล็งไว้ครับนี่ครับโอ้โหราคาน้ำน้อยครับสเต็ปก็จัดไป 1 ลูกครับเลสเตอร์ แล้วก็อาร์เซนอลครับ 1 ลูกครับ แล้วก็บาร์ซ่าครับ อ่ะบาร์ซ่าก็เอาครึ่งขั้วไปครับ ก็3ตัวครับนี่ครับ ก็จะได้ 3,000 กว่าบาทครับ ก็จัดไปครับตามบอลเดี่ยวครับก็ถ้าบอลเดี่ยวเข้าหมดบอลชุดก็เข้าด้วยครับนี่ครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีไลน์แอดนะครับก็แอดมาได้เลยครับเฮียเหลา88ครับ ก็มาพูดคุยสอบถามกันได้เลยครับมีโปรโมชั่นดีๆเว็บดีๆแล้วก็เครดิตฟรีให้แทงครับ ก็แอดมาพูดคุยกันได้ครับ ก็ค่ำคืนนี้ครับคืนวันอาทิตย์ก็ขอให้บอลชุดบอลเดี่ยวหรือว่าจะเป็นบอลสูงต่ำของทุกท่านครับบวกบวกเฮงๆกันทุกท่านครับขอบคุณครับ